ท่องเที่ยวทั่วไทยพาเที่ยวใครเข้ามาก็ฝากกดติดตามคลิป กดกระดิ่งตัวบนให้ด้วยนะครับ จุดที่ผมยืนอยู่นี้ก็คือ พระใหญ่วัดหงส์มั้งครับ เห็นที่เขาเขียนใน เขาขึ้นป้ายท่องเที่ยวของอำเภอพุทธไทยสงฆ์มาครับ ทางที่ผมจะลัดไป เข้าสู่ อำเภอพิมายครับ เขาบอกว่ามา ไหว้พระใหญ่วัดหงส์ เดี๋ยวผมจะเข้าไปดู ผมก็ผ่านทางครับ เขาขึ้นป้ายท่องเที่ยว ก็จะ เข้ามาชมครับว่าเป็นยังไงโบสถ์สีทองสวยครับ ผมให้ดู รอบรั้วโบสถ์เขา สวยงาม เป็นวัดพัฒนาตัวอย่างพ.ศ. 2541 ครับ ให้ดูบริเวณวัดก็กำลังทำ กำลังสร้างครับ นี่ก็ให้ดู ข้างใน นี่เป็นอุโบสถวัดครับ ก็ บาท <laughs> ก็คงจะ ชาวบ้านมาหล่อหยอดเหรียญตามความเชื่อครับ น่าจะมีงานบุญมั้งครับในนี้หรือยังไงไม่แน่ใจ อ๋อ ขอให้ถอดเสื้อเดี๋ยวผมจะ พาเข้าโบสถ์นะครับ สำหรับคน ใส่เสื้อผ้าไม่สุภาพนะ อันนี้ก็เป็นศาลาการเปรียญ ก็วัดใหญ่ครับคนมาทำบุญเยอะอยู่ ทางสุขา ตามความเชื่อเจ้าแม่ตะเคียนทอง ผมให้ดูโบสถ์กันสวยงาม วัดพระใหญ่วัดหงส์ พระใหญ่วัดหงส์ชื่อ ก็ใครเข้ามาทางพุทธสงฆ์ก็แวะมาทำบุญมาเที่ยวครับ ก็ ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับ ท่องเที่ยวทั่วไทยพาเที่ยว ให้ดูรอบๆบริเวณวัด วันนี้ที่ผมมามีฝนตกปล่อยๆ คนก็มาทำบุญ ไม่มีงานครับแต่เป็นคนมาทำบุญ เสียงทายเสียง เป็นพระพุทธรูป <laughs> องค์แปลกๆครับ ว่าบูชาแผ่นทอง ทำบุญ พระพุทธรูปคือปั้นทรงแปลกๆจังใดครับประวัติเพิ่น
ประวัติไปนั่นเอาเลยนั่นไปถ่ายเอาเลยนั่นตำนานประวัติอยู่
มีอยู่แม่นบ่เดี๋ยวผมสิลงไปอ่าน ครับ
ตำนานก็มีตำนานประวัติหลวงพ่อใหญ่อยู่หั่นล่ะ
อยู่ทางหน้าแม่นบ่
แจ้งอยู่นั่นล่ะ
ครับ อันนี้หม้อกระทะทองแดงนรกกภูมิ คืออะไร
ถ้าไม่ลงรถเป็นไร ไม่เป็นไร ถ้าลงรถจะอะไร
เฮ้ย ไม่ลง <laughs> อีอีอี อันนี้คืออะไร ใส่ไง ไม่ได้เสียบไฟครับ <laughs> ก็เป็นกุศโลบายของทางวัดให้คนร่วมทำบุญ สำหรับประวัติ ผมก็คงจะลงมาอ่านตรงนี้ครับ เพราะว่าถามลุงเขาบอกให้ลงมาอ่านตรงไหนไม่รู้ ตำนานนะครับ ตำนานตรงนี้ครับ พระเจ้าใหญ่ครับ เมื่อวันที่พ.ศ. 2557 ที่ผ่านมาทางวัดหงส์และชาวบ้านศรีสะแรดได้มีการประกอบพิธี เบิก คติ สารเพื่อให้ทราบถึงความเป็นมา ประวัติเรื่องราวของตำนานการสร้างวัดพระเจ้าใหญ่ อันประกอบด้วยสำเร็จเสร็จสิ้น 31 557นี้ก็เร็วๆนี้ครับ พระเจ้าใหญ่เป็นพุทธรูปโบราณ เนื้อผงเนื้อว่านในบรรจุผงวิเศษ ทรายแก้วปางมารวิชัยหน้าตักกว้าง 133 เซนติเมตรสูง 222 เซนติเมตรครับ ประดิษฐานอยู่ วัดหงส์วัดศรีสะเกษแรกตำนานเล่าว่า เมื่อประมาณพุทธศักราช 2641 ของพระพุทธศตวรรษที่ 8 ครับ คศ 2600 ถึง 700 ได้มี พระยาครูใหญ่ อริยเจ้านามว่า หลวงปู่ลุนได้ธุดงค์ มาจากถ้ำภูเขาควายแห่งเมืองลาว เข้ามายังบริเวณนี้วัดหงส์ บ้านศรีสะแรดในปัจจุบันครับ พบ วิญญาณ แม่นมของธิดาแห่งเมืองเขมรที่มาเสียชีวิตอยู่ณที่แห่งนี้ นางขอให้หลวงปู่ลุนช่วยสร้างพระธาตุเจดีย์หลวงปู่ลุนจึงกลับไป ตามคณะ มาสร้างพระธาตุจึงแล้วเสร็จปัจจุบันพระเจดีย์ครอบไว้3 ครั้ง ต่อมา พรรษาที่ 7หลวงปู่ลุนได้สร้างพระเจดีย์เสร็จ ประมาณปีพ.ศ. 2000 เอ้า ปีพ.ศ. 685 กษัตริย์แห่งเมืองลาว ความประสงค์จะสร้างพระพุทธรูปเพื่อ เป็นศูนย์กลางของพุทธศาสนา เมืองเขมรหลวงปู่ลุนจึงได้นำช่างโดยมีเจ้านางคำแก้วและเจ้านาง คำ กษัตริย์เมืองเขมรและเป็นสะใภ้เมืองลาวมาสร้างองค์พระเจ้าใหญ่ อยู่บริเวณแห่ง ที่เดิมที่สร้างพระธาตุเจดีย์เพราะหลวงปู่ลุน รู้ว่าที่ตั้งเจนี้พระสารีบุตรอัครสาวก ของพระพุทธเจ้าเคยมาปฏิบัติ กรรมฐานโปรดสัตว์โดยได้เริ่มสร้างครั้งแรกเมื่อวัน แรม1 ค่ำ ของปีพุทธศักราช649ครับเมื่อสร้างเสร็จ พระนาภิเษก5 องค์หลวงปู่ใหญ่วัดเทพ โลกอุดร หรือเป็นประธาน โอ้ถ้าตามประวัตินี้ <laughs> สร้างหลังพุทธกาล600 กว่าปีเองครับก็หมายถึงว่า พระเจ้า ใหญ่วัดหงส์นี้สร้างมาก่อน สุโขทัยจะเกิดครับมันแสดงว่า ก็เคยเป็นวัดเก่ามาก่อนเก่ากว่ากรุงศรีอยุธยาด้วยซ้ำไปถ้าหลังพุทธศักราช600 กว่าปีว่างั้น <laughs> แม่นบอกฮะ ดีครับ <laughs> ก่อนสุโขทัยอีกครับถ้าอ่านในประวัติ ก่อนเมืองไทยจะเกิดด้วยซ้ำ <laughs> ของมั่งมีสีสุขใครมาตีก็ตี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 นะครับเดี๋ยวผมจะพาชมบริเวณวัดเลย อันนี้ไม่ใช่งานบุญนะครับคนมาทำบุญ <laughs> คนมาไหว้พระครับ <laughs> เชิญชมความงามโบสถ์ ทองคำขาวหลวงพ่อเงินสมหวัง โบสถ์ทองคำขาวเลยครับ หลวงพ่อสมหวัง อันนี้สร้างนานหรือยัง นี่เพิ่งสร้างครับ <laughs> ครับ ก็ หลวงพ่อใหญ่วัดหงส์ เหมือนเคย จดหมายเหตุกรุงศรีของช่องเจ็ดเคยเล่าหรือเปล่า ผมเคยได้ยินอยู่ครับ ถ้าประวัติ600กว่าปีถือว่า หลัง พุทธกาลมาไม่กี่ปี600กว่าปี ก็มีเรื่องเล่าหรือเรื่องจริงไม่แน่ใจถ้าขนาดนั้นก็ก่อนสุโขทัยครับ สุโขทัยเกิดในราวพุทธศตวรรษที่ 1400 600 ครับ ก่อนที่กรุงศรีอยุธยาขึ้นมา 1,900 ครับ 1,900 ก็ ก่อนอาณาจักรไทยจะขึ้นครับก็คงที่จะเป็นที่อยู่ของ ขอมมาก่อนนะ เพราะว่าอันนี้พุทธสงฆ์ก็อยู่ใกล้เขตเขมรเหมือนกัน ก็สมัยทวารวดี ประมาณนั้นก็คงจะเป็นเมืองเก่ามาก่อนถ้าอย่างดูในประวัติ ถึงว่าคนมาเยอะ เห็นคนมา ทีแรกผมนึกว่างานบุญเยอะไง ลานจอดรถ มีอะไรที่ธรรมดาแต่ไม่ธรรมดาครับ พุทธไทยสงฆ์ครับ